ล้งแซวเฉย
อ่ะ
ไม่ทันดับเอานะ
ก็มีช่างภาพแค่ของต้นนะที่ออกไปอ่ะ
ไปจอยเปิด
อันนี้เอาแล้วเหรอฮะ
เอาเลย
อ๋อ
ลงเล่น TikTok TikTok
โดนบังคับ โดนบังคับครับ
ทำไม
ใช่
ทำไมเราไม่เต็มใจอ่ะ
ก็ จริงๆผมแบบยังไม่ตัวเองยังไม่แบบยังไม่ทันโซเชียลทุกวันนี้แบบหมายถึงแบบยังไม่ค่อยทันการเล่นแอป TikTok หรืออะไรพวกนี้ แต่ตอนนี้เสียใจมากครับ
ทำไมคะ
นักข่าวไม่สนใจผมเลย
สนใจอยู่นี่ไง
นี่ไงถามนี่ไง
อ้าวเนี่ย
เดี๋ยววันไหนนะผมโด่งดังขึ้นมานะ
เราดังแล้ว
อ๋อเหรอ
เราดังแล้ว เราคือเด่นคุณงามเนตรพระเอกสุดฮอตของช่องสาม
สา
<laughs>
แต่เด่นคุณก็ดูเหมือนเต็มใจตลอดเลยนะแบบอัดคลิปอะ
อะไรนะ ฮะ
แต่ทุกคลิปก็ดูเหมือนเต็มใจตลอดเลย
ก็ถ้าไม่ถ้าไม่เต็มที่ไม่ผ่าน
มันเกิดอะไรขึ้นถ้าไม่เต็มที่
อืม
ก็คือก็จะแบบประมาณว่าเอาไม่สิเอาไม่สิอยู่อย่างนั้นเป็นสิบ take ยี่สิบ
อ่า อ่า
take ผมจะบอกให้นะครับ คุณแกรนเนี่ยเวลาเขาลงอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นรูปภาพวิดีโอเนี่ย
อ่า จ้ะ
เขาจะต้องส่งไปให้คนทั่วโลกดูว่ารูปไหนผ่าน
<laughs>
และเขาจะเลือกเขาจะเลือกรูปที่คนอื่นไม่ได้เลือก
อ๋อ
เออ
เออ มีการแบบว่า
ใช่
brief หนักไหมสำหรับงานของแกรนเวลาต้องทำงานกับเด่น
คือคือเขาจะ brief หนักแต่ผมจะไม่ฟัง
เออ
ผมจะโอเคจะเล่นแบบของเราอะไรเงี้ยเราก็ค่อนข้างที่จะแบบไม่อยากเล่นเยอะอะเดี๋ยวเล่นเยอะมันดีไปเดี๋ยวเขาชอบ
เออ อืม เออ
เออ
ใช่เดี๋ยวก็
ก็เรื่อย
แต่แต่แต่ที่พี่เห็นคลิปก็คือเต็มที่อยู่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมัน
<laughs>
โอ้โหหลาย take พี่คือก็จะเอาแบบเอาตรงนี้เอาตรงนี้นี่เธอต้องอย่างนี้เธอต้องอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อ อ่า
มันเซอร์ไพรส์ในเขาทุกครั้งไหมกับการที่แบบว่าเราเล่นแบบว่าสดๆไปเลยอย่างเงี้ย
มันไม่ได้เซอร์ไพรส์แค่เวลาเราถ่าย TikTok หรืออะไรนะมันเซอร์ไพรส์ทุกเรื่อง
อืม
คือได้เห็นหน้าเนี่ยเซอร์ไพรส์เยอะมาก
อืม
อืม
อย่างสมมติเวลาไปกินข้าวใช่ไหมครับเขาก็จะบอกว่าสั่งข้าวเลยนะพี่ไม่กินข้าวพี่จะกิน
อืม
อืม
แค่กับอย่างเดียวจะสั่งข้าวเลยผมก็โอเคผมก็สั่งแค่ของผมอะไรเงี้ยสุดท้ายก็มากินของเรา
เออ <laughs>
ใช่
moment แบบนี้เป็น moment sweet ได้ไหมแต่ว่าเถียงเถียงกัน <laughs> แย่งกัน
ๆแยกกัน
ตีกัน
คือคือคือมันเป็นความรู้สึกอิ่มใจตลกในใจครับ
เออ
หัวเราะในใจยิ้มในใจอะไรเงี้ยว่าเขาแบบเออเจอแกเนี่ยก็บันเทิงได้ทุกวันนะ
เออ อ่า
ใช่
หลายคนอาจจะไม่ค่อยเห็นความหวานจากเราไงแบบ
นี่ นักข่าวคนอื่นไม่สนใจผมเลยอ่ะ
นี่ไงพี่ขำอยู่ <laughs> อยู่ตรงนี้หนูจะน้อยใจอะไรลูก <laughs>
แต่ เรียนคุณแต่หลายคนก็แอบ
เคย อ่า
หลายคนก็แอบอิจฉาแกนะ แบบเหมือนแบบบางคลิปที่เราแบบถอดเสื้อหรือถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยแบบเห็นซิกแพคแบบแน่นๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็ชอบออกกำลังกายอย่างที่รู้ๆครับก็ออกกำลังกายค่อนข้างเยอะถ้ามีโอกาส
อืม
ก็อยากเข้าไปสู่เป็นแบบเป็นวัยรุ่นโซเชียลเหมือนกัน ก็อยากจะทำคลิป
เขาสอนเราไหม
ฮะ
เขาสอนเราไหม
ใครสอน
แกน่ะ
แกน
โหสอนมา
ทำไมเอ้า
สอน
ฉันจะเอาฉันเหรอ
ไม่เอานู่นไง
เออทำไมอ่ะ
ใช่ คือตอนนี้หมายถึงสอนเรื่องอะไร
โซเชียลเนี่ย
อ๋อเขาพยายามบอกอยู่ว่าพยายามแบบเล่นโซเชียลให้เยอะ จะได้แบบมีงานมีเงินอะไรอย่างงี้ใช่
อืม แล้วเวลาเราถอดเราไม่เขินเหรอเด่นคุณ
ไม่เขินผมมองเป็นเรื่องของออกกำลังกาย
เออ
สิ่งที่เราแบบเหนื่อยมามากๆอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะอวดบ้าง เพราะวันหนึ่งที่ผมกำลังจะพูดเมื่อกี้ก็คือ ผมว่าวันหนึ่งผมอยากทำคลิปสอน
ออกกำลังกาย
พาออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหลาย moment เราอยากแบบให้โลกรู้
อืม
วิธีการเล่นของเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วแกนเขาแบบไม่ห่วงเหรอคะเวลาเราถอดโชว์อย่างเงี้ย
ไม่ไม่เลยครับ
อืม
ไม่เลย
แกนเขาชอบให้เด่นคุณโชว์จริงปะ
ไม่ไม่เหมือนกัน เขาบอกว่า เขาบอกว่ามันดูเสี่ยว
ฮะ
เสี่ยว
เสี่ยว
ใช่มัน
เสี่ยวใช่ไหม
ใช่
เสี่ยว
เดียว
เออ มีพระเอกเนาะ
เสี่ยวเสี่ยว
เดียว
ใช่ใช่มันดูแบบถอดเสื้อลงไอจีอะไรนู่นนี่นั่นบอกว่าดูแบบ
เออ
เขาหึงหรือเปล่า
หรือเขาห่วงหรือเปล่า
ไม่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 แกนเป็นคนไม่หึงหวงตั้งแต่ตั้งแต่คบกันแรก ๆ แล้วจนปัจจุบันเนี้ยก็ยังไม่หึงหวง
เออ
แต่ผมอะตอนแรกอะผมหึงหวง
ดีหรือไม่ดี
อืม
แต่พอหลังๆ พอเขาเขาทำให้ผมเห็นว่า เออ แบบนี้ผมก็เลยเป็นตามเป็นเหมือนเขาเลยเลย
เพราะเขาอยากให้เราคืนกำไรให้กับแบบแฟนๆหรือเปล่า
เออ
ด้วยการแบบถอดโชว์
ไม่เขาเฉยๆเรื่องแบบนี้ใช่
อืม
อย่างเวลาเราตามดูไลฟ์สไตล์เด่นคุณกับแกรนเงี้ยจะเห็นมุมแบบว่าเถียงกันมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอะไรอย่างเงี้ยมันมีมุมแบบกุ๊กกิ๊ก sweet โรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหม
เขาอะมี
จริงเหรอ
แต่เดี๋ยวนี้ผมต้องผมไม่ค่อยผม
ดูเขาว่าดูเขาแบบโป๊ะบ้ากับเรามากกว่านะดูเขาไม่ได้สวีท
ใช่ใช่คือ คือตอนนี้มุมสวีทของเรามันเหมือนการเล่นสนุกกันอะไรเงี้ยเล่นตลกกันอะไรเงี้ยคือมันมันอาจจะไม่ได้ดูทำให้คนยิ้มหรืออะไรเงี้ยแต่แต่ในในใจเราก็คือแบบเต็มแบบเวลาเขาโก๊ะๆมาอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
อืม
เวลาใครทำอะไรแปลกๆมาอะไรเงี้ย
เป็น feel หยุมหัวแบบน่ารักน่ารักอย่างนี้เหรอคะหรือยังไง
ใช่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 ครับ
อืม
แบบพูดพูดจาตลกกันกัดกันอะไรเงี้ยใช่ครับ
ดีไหมความรักครั้งนี้
ดีครับ
เออ
ปกติดีทุกอย่าง อาจจะยังไม่ได้แบบมีอะไรหวือหวามากมาย เพราะว่าสิ่งที่ต่างคนต่างชอบมากที่สุดก็คือการทำงาน เขาก็ช่วงนี้เขาก็จะไปทำงานเกี่ยวกับด้านโซเชียลซะเยอะ
เออ
เขาก็ happy ของเขา คือผมไม่ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผมจะได้เห็นคนที่แบบทำงานกับโซเชียลได้แทบตลอดเวลาอย่างแกรนอะไรเงี้ยเขาก็จะถ่ายถ่ายถ่ายได้ทำคอนเทนต์อะไรได้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยแต่เราเราจะเป็นคน happy กับการที่ได้อยู่กองถ่ายถ่ายละครทำงานทำงานแบบ เพื่อที่จะฝึกฝนตัวเองพัฒนาตัวเองอะไรเงี้ยเราก็จะ happy ตรงนี้อะไรเงี้ย
ด้วยการบ้างานของทั้งคู่มันไม่มีมันไม่มันไม่ใช่อุปสรรคของความรักของเราทั้งคู่เลยใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่เพราะว่าเพราะว่าวิธีคิดของแกรนอะไรเงี้ยก็จะก็จะค่อนข้างดีหน่อย
อืม
คบกันมากี่ปีแล้วนะ
ห้าปีครับสี่ห้าปีสี่ห้าปี
โอ้
เออน่ารักยังไงแกน
ฮะ
ชีน่ารักยังไงบ้าง
ก็อย่างที่บอกแหละครับโกโก้เป็นคนตลกเป็นคนมีช็อตช็อตตลกเยอะ
ซึ่งมันเหมือนก็เข้ากับเรามากๆเพราะเราก็เป็นคนแบบหนุ่มโก๊ะๆเหมือนกันนะ
ผมไม่โก้นะ
จริงเหรอเราแอคเหรอ
แกนงอนบ้างไหมอะเวลาแบบเด่นคุณว่าเขาอะ
ฮะ
แกนงอนบ้างไหมเวลาเด่นคุณว่าเขาอะไรเงี้ย
อุ้ย
อุ้ยตกใจ
งอน
อืม
งอน เนี่ยนักข่าวมาสนใจผมตอนอุ้ยเมื่อกี้แหละ
<laughs>
ใช่ ก็ก็งอนครับหมายถึงอะไรนะ
เขางอนบ้างไหมเวลาเราว่าเขาแบบออกสื่ออะไรอย่างเงี้ย
เวลา เออ
อ๋อออกสื่อไม่ว่าแต่เวลาคือเขาจะเซนซิทีฟเวลาเราพูดอะไรแบบพูดจาแบบ คำแบบคำแบบอาจจะแรงนิดนึงอะไรเขาจะงอนแต่แบบแต่แต่แต่ในใจเราไม่ได้คิดร้ายคือพูดแรงแบบประมาณว่าเราเอ็นดูอะไรเงี้ย
อืม
แต่ไม่ได้เป็นการด่าอะไรเงี้ยแบบไม่ได้แรงไม่ได้คำพูดแรงแต่หมายถึงแบบอาจจะมีเอ่อคำที่แบบ
ไหนคำอะไร
เวล คือคนอีสานน่ะพี่
ในในคำว่า
เวลาเวลาเวลามันถึงพริกถึงขิงแบบโอ๊ยหามเอ้ยอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบไม่ไม่ค่อยชอบอะไรเงี้ยใช่เพราะว่าเวลาเวลาผมเวลาผมแบบศูนย์น่ะ
เหรอ
เวลาผมศูนย์ผมก็จะแบบ พูดอีสาน
แล้วเราง้อเขายังไงเวลาแบบเขาเขางอนเรา
ไม่เก่งเลย ก็จะผมผมที่วิธีของผมก็คือทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ง้อไม่เก่ง <laughs>
ใช่
เออพอมันเนียนเนียน เออพอมันเนียนไปบ่อยๆอย่างเงี้ยกลัวปัญหามันจะสะสมแล้วแบบเขาระเบิดทีเดียวเลยไหม
เพราะเวลาเรื่องงอนมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องที่ผมแบบ โมโหเอ้ยไม่ใช่โมโหคือศูนย์อ่ะคือแบบเฮ้ยหงุดหงิดอะไรแล้วก็พูดภาษาอีสานอะไรเงี้ยและและคำและคำภาษาอีสานบางทีมัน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 อาจจะแรงในในในหูเขาอะไรเงี้ย
แต่คู่เราเวลาเรามีปัญหาอะไรเราจะคุยกันตรงๆเลยไหมเวลาแบบไม่พอใจหรือไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ คุยกันตรงๆนั่งมองหน้าจ้องหน้ากันเลยเผชิญกันเลย
อืม
เผชิญกันแบบตาต่อตาฟันต่อฟันเลยผม
เออ
แล้วใครพูดก่อน
ก็จะแบบ เขาก็จะแบบพูดก่อนแล้วก็แบบทำไมไม่เข้าใจเลยอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะแบบมองหน้านิ่งๆ
เออกลัว เราก็กวนเขาตอบ
แล้วมันจบยังไงแล้วมันจบลงได้ยังไง
จบแบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นไปนั่งกินข้าวกันอุ๊ยอัน
เรายอม
รู้ในหัวแล้ว
นี้อร่อยเนาะ
ไม่
เออรู้ในหัวแล้ว
ไม่ใช่เผื่อเด่นคุณยอมก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ ไม่คือคือทะเลาะกันเสร็จใช่ไหมครับแบบเรื่องแบบนี้ต่อเผชิญหน้ากันเสร็จปั๊บ
เออ
ก็พอพอเสร็จ ก็คือไปกินข้าวกัน
อืม
แล้วก็อันนี้อร่อยเนาะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่จบตรงนั้น
จบอย่างนั้น
อ่
เรื่องให
เลย
า
ญ่แค่ไหนจบหลังจากไปกินข้าว
จบได้ที่จบได้ด้วยการกิน
ใช่
เรื่องใหม่เราเรื่องเก่ามาไหม
เอามาไม่ได้อะสิครับ
อืม
ดึงมาเคยดึงมาใช้แล้วไม่ได้ผล ใช่ส่วนใหญ่เรื่องเก่าจะดึงมาใช้ไม่ได้ผลเพราะมันก็เป็นเรื่องเก่า
พอแล้วเนาะ
จ้า
ขอบคุณครับ
ไม่มีใครสนใจเลย
นะ
ยังไม่มีใครสนใจเลยเลย
วันนี้ไม่ concentrate กับเด่นคุณเลยอะ
เดี๋ยวคุณบอกช่างภาพ
ฮะ
ไม่ concentrate กับเด่นคุณเลย
หน่อย
อ๋อ